เปลี่ยนอนาคตสุขภาพกับสัปดาห์เบาหวานความดัน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยินดีต้อนรับสู่กิจกรรมสัปดาห์วันเบาหวานและความดันโลหิตสูงโลก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแพร่ มาร่วมกันสร้างสุขภาพที่แข็งแรง เพื่ออนาคตที่ดีของทุกคน สถานการณ์โรคในจังหวัดแพร่ ปัจจุบันมีผู้ป่วยโรคเบาหวานกว่า สามหมื่นสี่พัน คน หรือประมาณ เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมด และมีผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูงมากถึง แปดหมื่นสี่พัน คน หรือประมาณ สิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โรคเหล่านี้หากไม่ดูแล จะทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรง เช่น โรคไต และโรคหัวใจ ดังนั้นการป้องกันและปรับพฤติกรรมสุขภาพ จึงสำคัญมาก จะช่วยลดความเสี่ยง และให้คนในจังหวัดแพร่ มีสุขภาพแข็งแรงยิ่งขึ้น ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กระทรวงสาธารณสุขได้ส่งเสริมให้ทุกคนป้องกันโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง หรือ เอ็น ซี ดี ตามนโยบายคนไทยห่างไกลโรคและภัยสุขภาพ โดยปรับพฤติกรรมการกินเพื่อสุขภาพที่ดี และบุคลากรสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแพร่ จะเป็นตัวอย่างในการนำความรู้นี้ไปเผยแพร่สู่ประชาชน ในฐานะหมอคนที่สอง
บุคลากรของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแพร่ทุกท่านในฐานะหมอคนที่สอง มีบทบาทสำคัญในการนำนโยบายลงสู่การปฏิบัติได้เป็นต้นแบบที่ดีทางด้านสุขภาพ เป็นผู้เผยแพร่ความรู้นวัตกรรมให้แก่พี่น้องประชาชน ขอให้ทุกท่านที่นำความรู้ที่ได้จากการจัดกิจกรรมครั้งนี้ ไปใช้การดำเนินงานให้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไป
ภายในงานมีกิจกรรมหลากหลาย ทั้งการตรวจวัดสุขภาพ ชั่งน้ำหนัก วัดรอบเอว ประเมินความเสี่ยง เรียนรู้โภชนาการอย่างถูกต้อง ลดหวาน ลดเค็ม ลดมัน และร่วมสนุกกับแอปพลิเคชันใหม่ นับขาบได้ คนแพร่ห่างไกล เอ็น ซี ดี
ท่านรองว่าในแอปพลิเคชันรู้แคลนับขับได้คนคนแพร่ห่างไกล เอ็น ซี ดี เนี่ยมีประโยชน์ยังไงบ้างคะอาจารย์
ก็คือว่าเวลามาคำนวณเนี่ยสามารถดูได้เลยว่าเรามีน้ำหนัก บี เอ็ม ไอ สูงเกินหรือเปล่านะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะมีโปรแกรมให้คำนวณว่าอาหารแต่ละมื้อท่านคีย์เข้าไปนะครับ จะรู้ว่ามันได้กี่ขาบ ก็คือเป็นประโยชน์ว่า อยากกินอาหารตัวไหนอ่ะคีย์ข้อมูลเข้าไปเลยครับ ก็จะรู้ว่ากี่ขาบแล้วมันจะเกินหรือจะน้อยกว่า ตรงนั้นก็สามารถไปปรับในชีวิตประจำวันได้ง่ายครับ
พร้อมรับรางวัลในเกมสุขภาพ
ครับผมสำหรับผมปีนี้นะครับ ก็จะลดเสี่ยงลดโรคครับห่างไกลแล้วก็ เรื่องลดความดันนะครับหันมาออกกำลังกายแล้วก็ใส่ใจสุขภาพตัวเองให้มากขึ้นเพื่อครอบครัวครับ
กิจกรรมนี้ส่งเสริมให้ทุกคนเข้าใจการดูแลสุขภาพและปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เพียงปรับเปลี่ยนเล็กน้อยในชีวิตประจำวัน เราก็สามารถป้องกันโรคเบาหวานและความดันโลหิตสูงได้
เป็นกิจกรรมที่ดีมากนะครับ ช่วยกระตุ้นให้กับคนในสสจเราได้ตื่นตัวในการที่จะ ลด ระดับน้ำตาล และก็ลดความเค็มให้กับตัวเองนะครับ
ค่ะ
เพื่อให้สุขภาพของเราดีขึ้น ก็จะเอาไปทั้งทำทั้งแนะนำในการเรื่องอาหารให้กับคนในครอบครัวค่ะ ขอบคุณค่ะ
มาร่วมกันสร้างชุมชนชาวแพร่ของเราให้มีสุขภาพดีอย่างยั่งยืน เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของทุกคน